การพัฒนายุวะอาสาสมัครสาธารณสุขตอนที่1การแนะนำบทบาทยวะอาสาสมัครสาธารณสุขสวัสดีค่ะทุกท่าน หลายคนทราบอยู่แล้วว่าการทำงานเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนต้องอาศัยความร่วมมือกับภาคส่วนโรงเรียนก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนโดยมีคุณครูเป็นแกนหลักสำคัญในการดูแลสุขภาพนักเรียนแต่เนื่องจากนักเรียนมีมากกว่าคุณครูการดูแลอาจจะไม่ทั่วถึงจึงต้องมีนักเรียนแกนนำเข้ามามีส่วนร่วมซึ่งนักเรียนแกนนำที่เข้ามามีส่วนร่วมก็จะได้รับการพัฒนาให้มีศักยภาพ ภาพเต็มพร้อมและถูกเรียกว่ายุวะอาสาสมัครสาธารณสุขหรือเรียกย่อยว่ายุวะอ,อสมอค่ะแล้วใครบ้างที่จะสามารถเป็นยุวะอ,อสมอได้มีดังนี้ค่ะนักเรียนที่มีจิตอาสาพร้อมดูแลสุขภาพเพื่อนนักเรียนด้วยกันรวมไปถึงในชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ซึ่งมีเกณฑ์การคัดเลือกดังนี้ 1. เป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5-6ถึงหหรือชั้นมัธยมศึกษาปีที่1-3ถึงกรณีเป็นโรงเรียนขยายโอกาส 2. เป็นผู้ที่มุ่งมั่นเสียสละในการเข้าร่วมเป็นทีมสร้างเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติของโรงเรียนและร่วมดำเนินกิจกรรมสุขภาพตามแนวทางการพัฒนาโรงเรียนสร้างเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติอย่างต่อเนื่องไม่น้อยกว่าหนึ่งเทอมหรือหนึ่งภาคการเรียน เป็นที่ยอมรับของครูอาจารย์เพื่อนนักเรียนเรามาดูบทบาทและหน้าที่ของยุวะอสมกันค่ะยุวะอสมในฐานะสมาชิกของทีมสร้างเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติของโรงเรียนมีบทบาทและวิธีการดำเนินการ5บทบาทดังนี้ค่ะ 1. ร่วมทีมสร้างเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติของโรงเรียน 2. จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านสุขภาพ 3. จัดกิจกรรมพัฒนาปัจจัยแวดล้อมเพื่อการสร้างเสริมพฤติกรรมสุขภาพตามสุขบัญญัติแห่งชาติ 4. เฝ้าระวังสถานการณ์และพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพของเพื่อนนักเรียน 5. พัฒนาพฤติกรรมสุขภาพของตนเองตามสุขบัญญัติแห่งชาติเพื่อเป็นต้นแบบด้านสุขภาพและร่วมกับคุณครูค้นหานักเรียนต้นแบบสุขภาพในโรงเรียนเพื่อส่งเสริมและยกย่องนักเรียนต้นแบบสุขภาพให้คงมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีอย่างต่อเนื่องค่าวนี้เรามาฟังรายละเอียดย่อยของแต่ละบทบาทกันค่ะบทบาทที่1 นักเรียนแกนนำที่เข้าร่วมเป็นกรรมการทีมสร้างเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติของโรงเรียนเพื่อร่วมกำหนดแผนงาน โครงการสร้างเสริมสุขปัญญัติแห่งชาติของโรงเรียนรวมทางประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่เพื่อร่วมดำเนินการเช่นการระดมความคิดเห็นร่วมกันกับอาสาสมัครสาธารณสุขหรือแกนนำชุมชนและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือการประชุมกับสมาคมผู้ปกครองเป็นต้น บทบาทที่2นักเรียนแกนนำจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านสุขภาพอาทิเช่นจัดบอร์ดประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารความรู้ด้านสุขภาพตามสุขบัญญัติแห่งชาติการให้ความรู้ทุกเช้าตอนเข้าแถวเคารพธงชาติฐานการเรียนรู้สาธิตโดยวิทยากรเป็นต้น บทบาทที่3นักเรียนแกนนําจัดกิจกรรมพัฒนาปัจจัยแวดล้อมเพื่อการสร้างเสริมพฤติกรรมสุขภาพตามสุขบัญญัติแห่งชาติเช่นการจัดหาอุปกรณ์และสถานที่สร้างเสริมพฤติกรรมสุขภาพเช่นอุปกรณ์ออกกําลังกายการจัดทําแปลงผักปลอดสารพิษในโรงเรียนอุปกรณ์การล้างมือเมนูอาหารกลางวันเพื่อสุขภาพและมีการจัดทําข้อกําหนดหรือมาตรการสร้างเสริมสุขภาพในโรงเรียนและชุมชนเช่นรวมกับร้านค้าในโรงเรียน ไม่จำหน่ายขนมบเคี้ยวหรือน้ำหวานการไม่ใช้โทรศัพท์มือถือในโรงเรียนการแยกขยะเวลาทิ้งในโรงเรียนและชุมชนเป็นต้นบทบาทที่4นักเรียนแกนนำรวมเฝ้าระวังสถานการณ์ และพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพของเพื่อนนักเรียนถ้าเห็นว่าเพื่อนนักเรียนมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพเช่นการดื่มน้ำหวานหรือน้ำอัดลมการนั่งเล่นเกมไม่ออกกำลังกายไม่แปรงฟันหลังรับประทานอาหารไม่สวมหมวกกันน็อกเวลาขับขี่รถจักรยานยนต์ก็ต้องกล้าที่จะตักเตือนเชิงสร้างสารรค์ให้แก่ผู้มีพฤติกรรมเสี่ยงโดยกล่าวถึงผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นต่อสุขภาพของเพื่อนนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง อาจจะเป็นโรคอ้วนถ้ายังไม่ปรับพฤติกรรมการกินสําหรับสถานที่เสี่ยงต่อสุขภาพเช่นถ้าเห็นสถานที่มุมอับมืดแล้วเห็นว่าเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุหรือคุกคามทางเพศหรือการข้ามถนนโดยไม่มีไฟสองทางอย่างนี้ต้องแจ้งคุณครูเพื่อให้แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการจัดการปรับสภาพแวดล้อมในสถานที่เสี่ยงที่เป็นภัยต่อสุขภาพ บทบาทที่ 5. นักเรียนแกนนำต้องพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพของตนเองตามสุขบัญญัติแห่งชาติให้เป็นต้นแบบด้านสุขภาพที่ดีให้กับเพื่อนเพื่อนนักเรียนและร่วมกับคุณครูค้นหานักเรียนต้นแบบในโรงเรียนเพื่อส่งเสริมและยกย่องนักเรียนต้นแบบสุขภาพให้คงมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีอย่างต่อเนื่องเป็นยังไงบ้างคะห้าบทบาทของยุวอสอมอตัวน้อยที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต